หัวใจแตกสลาย เธอจะทำอย่างไรเมื่อผัวหนีไปในช่วงคลอดลูก ในช่วงเวลาที่เธอกำลังเจ็บปวดที่สุดในชีวิตกลับไม่มีใครอยู่เคียงข้าง เรื่องราวนี้จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับความหมายของคำว่า ความรัก และการยอมแพ้ เธอจะสามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดและหายไปจากการทรยศได้หรือไม่ และที่สุดแล้วเธอจะพบกับความเข้มแข็งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน อย่าพลาดคลิกเล่นและตามไปดูจนถึงตอนจบเพื่อรู้ว่าเธอเลือกเดินต่อไปอย่างไรหลังจากถูกทิ้งในช่วงเวลาที่ทุกข์ที่สุดในชีวิต เสียงรถยนต์ที่ขับผ่านไปข้างนอกดังก้องไปทั่วทั้งบ้าน บรรยากาศในห้องนั้นเต็มไปด้วยความเงียบเหงา นอกจากเสียงลมหายใจของเธอเองที่กระเส่าดัง และเสียงของเครื่องช่วยหายใจที่ส่งเสียงเบาๆ เธอนอนอยู่บนเตียงคลื่นเจ็บแผลไปทั่วร่าง ทุกๆ ครั้งที่เจ็บปวดร่างกายของเธอก็สั่นสะท้าน น้ำตาที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอมองไปที่ประตูห้อง ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากพยาบาล คนรักที่เคยสัญญาว่าจะอยู่ข้างๆ หายไปจากชีวิตเธอในวันที่เธอต้องการเขามากที่สุด เหลือแค่ความเปล่าเปลี่ยวและความเหงา เธอหายใจเข้าและหายใจออกอย่างหนัก ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาไหม หรือเขาจะทิ้งเธอไปตลอดกาล เวลาผ่านไปเสียงของทารกในท้องเริ่มดังขึ้น น้ำตาเธอไหลอีกครั้ง ทารกในท้องเริ่มเคลื่อนไหวเหมือนรู้สึกถึงความเจ็บปวดของแม่ ในตอนนั้นความเจ็บปวดและความสูญเสียรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เธอเกือบจะหมดแรงแล้ว แต่ในใจลึกๆยังมีความหวัง ว่าเมื่อทุกอย่างผ่านไป เธอจะสามารถยืนหยัดได้ แต่เมื่อเธอกลับมองไปที่ห้องนั้นอีกครั้ง ภาพที่เห็นทำให้หัวใจเธอแทบจะหยุดเต้น ไม่ใช่ภาพที่เธอคาดหวัง แต่เป็นการเปิดประตูที่มีรอยเท้าแปลกประหลาด มันคือรอยเท้าของใครบางคน ที่ไม่ใช่คนที่เธอรัก แต่เป็นคนที่เธอเคยไว้ใจ เขาจะกลับมาหรือไม่ มันกลายเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขาจะกลับมาหรือไม่ มันกลายเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ ใจของเธอเริ่มเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ร่างกายอ่อนล้าและเหนื่อยเกินที่จะคิดอะไรได้ แต่ความสงสัยกลับไม่ยอมปล่อยเธอไป เธอหันมองไปที่ประตูห้องอย่างหวาดระแวง เสียงฝีเท้าที่ดังมาจากทางเดินทำให้เธอลุกขึ้นไม่ไหว เสียงฝีเท้านั้นค่อยๆดังขึ้นใกล้เข้ามา แต่แทนที่เธอจะรู้สึกโล่งใจ กลับรู้สึกกลัวมากขึ้น ทารกในท้องเริ่มดิ้นรนแรงขึ้นเหมือนรู้สึกถึงอันตราย เธอพยายามจะสงบสติอารมณ์ แต่ความรู้สึกเจ็บปวดกลับยิ่งทวีความรุนแรง ในที่สุดประตูห้องก็เปิดออก ชายคนหนึ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้เจออีก ยืนอยู่ตรงหน้าประตู ใบหน้าของเขาซีดเซียว ดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และภาวะหลีกเลี่ยงความจริง เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่จ้องมองเขาไปเงียบๆ ความเย็นเยือกที่ลอยมาในอากาศ ทำให้ห้องนั้นรู้สึกหนักอึ้ง ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวกำลังหายไป ความรู้สึกของการถูกทรยศแผ่ออกมาในทุกรอยยิ้มที่เขาพยายามจะส่งมา ฉันกลับมาแล้ว เขาพูดเสียงต่ำ แต่คำพูดนั้นกลับเหมือนมีดเล่มหนึ่งแทงใจเธอ เธอหันหน้าหนีไม่อยากจะมองเขาอีก แม้ในใจเธอจะเต็มไปด้วยคำถามมากมาย แต่สิ่งที่เธอรู้ตอนนั้นคือเธอไม่ต้องการให้เขาอยู่ที่นี่ เธอไม่ได้ต้องการคนที่ทิ้งเธอไปในเวลาที่เธออ่อนแอที่สุด ไม่ได้ต้องการคนที่หนีไปกับความรักที่ไม่เคยจริงใจ ทารกในท้องดิ้นรุนแรงขึ้นอีก เหมือนกับว่ามันรู้ว่าแม่กำลังต้องการกำลังใจ เธอยังคงสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อเรียกความแข็งแกร่งกลับมา แต่การกลับมาของเขากลับยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลง เธอรู้สึกเหมือนกับทุกสิ่งที่เคยเป็นความจริง กำลังพังทลายลงตรงหน้า สิ่งที่เธอเชื่อว่าคือความรัก กลับกลายเป็นเพียงแค่ความหลอกลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การกลับมาของเขาก็เหมือนแค่การเปิดแผลที่เคยพยายามรักษา ไม่ใช่การรักษาแต่อย่างใด เธอรู้แล้วว่าเขาไม่สามารถเป็นคนที่เธอต้องการได้ ความรู้สึกที่เธอมีต่อเขากำลังหายไป เหมือนกับทุกคำสัญญาที่เขาเคยให้ กำลังกลายเป็นเพียงแค่เสียงลมที่พัดผ่านไป เธอเริ่มมองเห็นอนาคตของตัวเอง ที่ไม่ต้องพึ่งพาคนที่ทิ้งเธอไปในยามที่เธอเจ็บปวดที่สุด เธอไม่ต้องการให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธออีกแล้ว เพียงแค่เธอและทารกในท้อง เสียงร้องไห้ของทารกทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างยึดติดในใจ ความเจ็บปวดที่เคยรู้สึกเริ่มจางหายไป ทารกคือความหวังใหม่ คือชีวิตใหม่ที่เธอจะไม่ยอมให้มันมืดมนไปเหมือนความรักที่ถูกทำลาย ในที่สุดเธอหันไปมองเขาด้วยสายตาที่ไม่ยอมแพ้ และพูดเสียงเบาๆแต่มั่นคง ไปจากฉันเถอะ เขามองเธอด้วยความตกใจ แล้วกลับไปยืนเงียบๆนานเกือบจะครึ่งนาที สุดท้ายเขาก็หันหลังเดินออกไป ทิ้งให้เธอนั่งอยู่ในห้องนั้น ทั้งที่ในใจเธอไม่รู้สึกว่างเปล่า แต่อย่างน้อยเธอก็รู้ว่าเธอไม่ต้องการเขาอีกแล้ว ทารกในท้องเริ่มนิ่งเงียบลง เหมือนกับว่าเขาก็รู้ว่าแม่ของเขามีความแข็งแกร่งพอที่จะเดินไปข้างหน้าได้ และในที่สุดเธอก็รู้ว่า เธอสามารถเริ่มต้นใหม่ได้แม้จะเคยถูกทิ้งไว้กลางทาง และในที่สุดเธอก็รู้ว่า เธอสามารถเริ่มต้นใหม่ได้แม้จะเคยถูกทิ้งไว้กลางทาง เสียงลมหายใจของทารกในท้องเริ่มเรียบขึ้น เธอค่อยๆหันมามองห้องรอบตัว มันยังคงเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างดูแตกต่างออกไป เธอกลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงในตัวเธอเอง บางครั้งการที่คนอื่นทิ้งไป มันทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น มันทำให้เธอเข้าใจว่าความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเราเอง ไม่ใช่ในใครอื่น การเดินทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถปล่อยให้ความเจ็บปวดอดีตควบคุมเธอต่อไป เธอจะเป็นแม่คนที่เข้มแข็ง ที่จะรักและดูแลทารกในท้องด้วยมือของเธอเอง เธอพยายามยิ้มให้ตัวเองในกระจก แม้จะมีน้ำตาคลอในดวงตา แต่ในยิ้มของเธอ มันมีพลังและความมั่นใจที่เคยหายไป เวลาผ่านไปไม่นาน ห้องพยาบาลเริ่มมีความเคลื่อนไหวอีกครั้ง พยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ มองเธอด้วยความรู้สึกเข้าใจ คุณจะทำได้ค่ะ พยาบาลพูดเบาๆ คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งจากภายในหัวใจที่กระชับขึ้น เหมือนเป็นการยืนยันว่าเธอไม่โดดเดี่ยว เธอมีความหวังอยู่ข้างในตัวเธอเอง ไม่ต้องการพึ่งพาใครอีกต่อไป คุณต้องการให้เราช่วยอะไรอีกไหมคะ พยาบาลถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เธอส่ายหน้าและตอบกลับไปด้วยเสียงที่หนักแน่นขึ้น ไม่ค่ะฉันจะทำเอง พยาบาลยิ้มให้เธอแล้วเดินออกไป ทิ้งให้เธออยู่ในห้องนั้น พร้อมกับเสียงนาฬิกาที่ดังเป็นจังหวะเหมือนการนับถอยหลัง เธอเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่เธอสูญเสีย แต่ก็พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ที่กำลังจะมา เธอไม่ต้องการให้ใครมาทำให้เธอรู้สึกต่ำต้อยอีกแล้ว เธอจะเป็นคนที่แข็งแกร่งเพื่อลูกของเธอ เธอจะไม่ให้เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดหรือความขาดแคลนอะไรเลย ในตอนนี้ เธอรู้ดีว่าการเริ่มต้นใหม่มันไม่ง่าย แต่เธอไม่กลัวที่จะเดินไปข้างหน้า ในที่สุด ทารกในท้องเริ่มดิ้นอีกครั้ง เธอสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวเล็กๆ มันเหมือนกับการบอกให้เธอรู้ว่าเขาพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเผชิญโลกไปด้วยกัน เธอปล่อยให้หัวใจเธอเบาๆ รู้สึกถึงความสุขที่มาอย่างเงียบๆ ไม่ใช่จากการมีใครข้างๆ แต่จากการที่เธอรู้ว่า เธอมีความรักที่แท้จริงอยู่ในตัวเธอเอง เธอหันไปมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้ายามเย็นยังคงเต็มไปด้วยสีส้มทองอ่อนๆ มันส่องแสงลงบนโลกที่ยังมีชีวิต ในที่สุดความมืดที่เคยปกคลุมใจเธอ ก็ค่อยๆหายไปเหมือนกับแสงแรกของรุ่งอรุณ เธอรู้แล้วว่าไม่มีอะไรที่จะหยุดเธอได้ ไม่ใช่ความเจ็บปวด ไม่ใช่การทรยศ แค่เพียงเธอมั่นคงกับตัวเอง ทารกในท้องจะเป็นเครื่องยืนยัน ให้เธอเดินหน้าต่อไป เพื่อให้โลกนี้ได้เห็นว่าแม่คนหนึ่งที่เคยแตกสลาย สามารถสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาได้ และเธอจะเดินไปข้างหน้า ไม่มองย้อนกลับไปอีกเลย และเธอจะเดินไปข้างหน้า ไม่มองย้อนกลับไปอีกเลย ทุกๆวันที่ผ่านไปในห้องนั้น เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองและลูกในท้อง ในคืนที่เงียบสงบเธอนั่งคนเดียวในห้องมองไปที่กระจก ความเงียบของห้องทำให้เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง มันเต้นอย่างมั่นคง เหมือนกับการเตือนตัวเองให้มองไปข้างหน้า เธอรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับการเดินทางในป่าทึบที่ไม่มีทางออก แต่ในที่สุดก็เจอแสงจากดวงดาวที่ช่วยนำทาง การที่เธอเผชิญกับความเจ็บปวดทั้งหมด มันสอนให้เธอรู้ว่าเธอสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น เธอสามารถสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาได้ แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด เธอมีความหวังอยู่ในตัวเอง ทารกในท้องคือสิ่งที่เธอจะต่อสู้เพื่อ มันคือกำลังใจที่ดีที่สุดที่เธอมี เธอรู้ดีว่าเธอต้องทำหน้าที่เป็นแม่ที่ดีที่สุด ที่จะไม่ให้ลูกของเธอต้องทนทุกข์กับสิ่งที่เธอเคยผ่านมา วันหนึ่ง เสียงของทารกที่เคยดิ้นรุนแรงในท้อง เริ่มแผ่วเบาลง เธอสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนั้น เหมือนกับเขากำลังบอกว่าเขาพร้อมแล้ว ในที่สุดเวลานั้นก็มาถึง การคลอดกำลังจะเริ่มขึ้น เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดอีกครั้ง แต่มันไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่ความเจ็บปวดที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนจะหมดแรง มันเป็นความเจ็บปวดที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอรู้ว่าเธอจะสามารถทำให้ทารกออกมาได้ ในที่สุดเธอก็รู้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเธอคนเดียว มันเป็นเรื่องของชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ห้องพยาบาลค่อยๆเต็มไปด้วยเสียงขยับตัวและคำพูดจากพยาบาล เธอหายใจเข้าลึกๆพยายามคุมสติให้ดี การเจ็บปวดทำให้เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง แต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกของความรักและความหวัง เธอรู้ว่าเมื่อทารกออกมา ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับทั้งเธอและลูกของเธอ ในที่สุดทารกในท้องก็ออกมาด้วยเสียงร้อง เสียงที่ก้องกังวานและเต็มไปด้วยชีวิต เธอได้ยินเสียงนั้นและรู้สึกเหมือนทุกอย่างในโลกนี้มีความหมาย เมื่อเธอมองไปที่ทารกที่เพิ่งลืมตาขึ้นมา เธอเห็นใบหน้าของเขา เหมือนกับการกลับมาเกิดใหม่ เหมือนกับการได้รับโอกาสครั้งใหม่ ทารกในอ้อมแขนของเธอร้องไห้เบาๆ เธอเอามือที่ยังสั่นเล็กน้อยลูบหัวเขา เธอรู้ว่าเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต เธอจะไม่ยอมให้ลูกของเธอต้องเจอสิ่งที่เธอเคยเผชิญ เธอจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แข็งแกร่งพอที่จะรักและดูแลเขา โดยไม่ต้องพึ่งพาคนใด ทารกในอ้อมแขนของเธอเริ่มเงียบลง เหมือนกับเขากำลังสัมผัสถึงความรักที่แม่มีให้ และในขณะที่เธอมองไปที่เขา น้ำตาที่เคยไหลจากความเจ็บปวดกลับกลายเป็นน้ำตาของความสุข ในที่สุดทุกอย่างก็เริ่มกลับมาสมดุล เธอไม่เพียงแค่ได้ทารกใหม่มาในชีวิต แต่เธอได้พบความแข็งแกร่งและความรักในตัวเองอีกครั้ง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เธอรู้ดีว่ามันไม่มีอะไรที่สามารถหยุดเธอได้อีกต่อไป เธอจะยืนหยัดต่อไปเพื่อคนที่เธอรัก และเพื่ออนาคตที่เธอจะสร้างขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง ด้วยความเข้มแข็งที่ไม่มีวันท้อถอย และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เธอรู้ดีว่ามันไม่มีอะไรที่สามารถหยุดเธอได้อีกต่อไป เธอจะยืนหยัดต่อไปเพื่อคนที่เธอรัก และเพื่ออนาคตที่เธอจะสร้างขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง ด้วยความเข้มแข็งที่ไม่มีวันท้อถอย ในทุกๆวันใหม่ที่เธอตื่นขึ้นมา เธอเห็นลูกน้อยในอ้อมแขนและรู้สึกว่าชีวิตนี้ยังมีความหมาย เขาคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการ และทุกครั้งที่เขายิ้มให้เธอ เหมือนกับโลกทั้งใบจะหยุดหมุน แค่ได้มองหน้าเขา เธอก็รู้แล้วว่าไม่มีอะไรที่เธอจะยอมให้เขาพลาดไป ไม่ใช่แค่การเป็นแม่ แต่การเป็นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งและรักตัวเองมากพอ เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะให้อภัย ไม่ใช่ให้แก่คนที่ทำร้ายเธอ แต่ให้แก่ตัวเอง เพราะเธอรู้ว่าในทุกๆความเจ็บปวดที่เธอผ่านมันมา มันทำให้เธอเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น และทำให้เธอเข้าใจชีวิตได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น บางครั้งการสูญเสียก็ทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี เธอไม่ต้องการอะไรจากคนอื่น แต่เธอต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกของเธอ และสำหรับตัวเธอเอง เวลาผ่านไป เธอเริ่มกลับมามองโลกด้วยมุมมองที่แตกต่าง การทิ้งไปของคนรักทำให้เธอเติบโต และในที่สุดก็รู้ว่าเธอไม่ต้องการใครอีก เธอสามารถเดินไปข้างหน้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคนใด ชีวิตใหม่ของเธอและลูก เริ่มต้นด้วยความเข้มแข็งที่แท้จริง แม้จะมีอุปสรรคหรือความยากลำบาก แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ ในเวลาที่เธอมองกลับไปที่เหตุการณ์ในอดีต เธอไม่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนเคย เธอรู้สึกแค่ความสงบและความเข้าใจ เพราะเธอรู้ว่าเธอได้เลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง และสำหรับทารกที่เธอเลี้ยงดู ในบางครั้งการเลือกที่จะปล่อยวางก็เป็นการเลือกที่ดีที่สุด ตอนนี้เธอและลูกน้อยเริ่มมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก และความสุขที่แท้จริง เธอพาเขาไปที่สวนสาธารณะ ปล่อยให้เขาวิ่งเล่นไปตามทางเดินที่ทอดยาว เธอมองดูเขาวิ่งไปพร้อมกับรอยยิ้ม แล้วรู้สึกว่า โลกนี้มีความสุขจริงๆ เธอเริ่มเห็นอนาคตที่สดใส ไม่ใช่แค่สำหรับเธอและลูก แต่สำหรับทุกสิ่งที่เธอจะสร้างขึ้นในอนาคต เธอจะไม่ยอมให้ความเจ็บปวดในอดีตมาหยุดการเติบโตของเธอ และในทุกๆย่างก้าวที่เธอเดินไปข้างหน้า เธอรู้ว่าเธอได้สร้างความเข้มแข็งขึ้นมาด้วยตัวเอง ในที่สุด เธอไม่เพียงแต่จะเป็นแม่ที่ดี แต่เธอจะเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ และไม่ยอมให้ความเจ็บปวดใดๆมาฉุดรั้งเธอได้อีก เธอจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและคนรอบข้าง และให้ลูกของเธอได้เติบโตในโลกที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง ที่เธอได้สร้างขึ้นเอง และเมื่อมองไปข้างหน้า เธอไม่เคยรู้สึกกลัวอะไรอีกเลย เพราะเธอรู้ว่า เธอจะสามารถเผชิญกับทุกอย่างที่เข้ามาได้ แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ราบเรียบ แต่มันจะเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและความหวังใหม่ เธอได้พิสูจน์แล้วว่าไม่มีอะไรที่เธอจะไม่สามารถทำได้ และไม่ว่าผู้ชายคนไหนจะหายไป หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะยังคงยืนหยัดและเดินไปข้างหน้า เพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับตัวเธอและลูกน้อยที่เธอรักที่สุดและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะยังคงยืนหยัดและเดินไปข้างหน้า เพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับตัวเธอและลูกน้อยที่เธอรักที่สุด ชีวิตในตอนนี้ของเธอเริ่มเต็มไปด้วยความหมาย ไม่ใช่แค่การมีลูกที่ต้องดูแล แต่การค้นพบความแข็งแกร่งในตัวเอง เธอไม่รู้สึกว่าเธอขาดอะไร แม้ในวันแรกที่ทารกเกิด เธอรู้สึกกลัวและเคว้งคว้าง แต่ทุกๆวันผ่านไป เธอเริ่มรู้ว่าเธอมีพลังที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน และไม่ว่าใครจะทิ้งเธอไป หรือทำร้ายเธอเท่าไหร่ เธอก็จะยังคงยืนอยู่ได้ เพื่อลูกและเพื่อตัวเธอเอง ในแต่ละวันที่เธอพาลูกไปเที่ยวในสวน พาเขาไปเล่นในสนามเด็กเล่น เธอได้เห็นเขาเติบโตขึ้นทีละเล็กละน้อย เขาค่อยๆเรียนรู้โลกใบนี้ และเธอก็ได้เรียนรู้วิธีการเป็นแม่ที่ดี การสอนเขาให้รู้จักรักตัวเอง สอนให้เขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่ยอมแพ้ในทุกสิ่งที่ชีวิตจะขวางหน้า และในวันที่ลูกของเธอเริ่มโตขึ้น เขาจะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แม่เคยเจอ เขาจะเติบโตในโลกที่เต็มไปด้วยความรัก และเธอมั่นใจว่าเขาจะมีชีวิตที่ดี ที่เธอเองจะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายเขา เขาจะมีความสุขที่แม่ไม่เคยมีตอนเด็ก ทุกๆ ครั้งที่เธอเห็นลูกน้อยยิ้ม ความเจ็บปวดทั้งหมดที่เคยผ่านมาในชีวิตของเธอ กลับกลายเป็นแค่ความทรงจำที่ไม่สามารถมาทำให้เธอต้องหยุดเดินได้ เธอรู้ว่าเธอทำทุกอย่างได้ดีแล้ว เพราะเธอให้ความรักที่เต็มหัวใจ และทำทุกอย่างเพื่อเขา วันเวลาผ่านไป เธอเริ่มหายจากความเจ็บปวดในอดีต รอยแผลที่เกิดจากการทรยศ และความสูญเสียที่เคยทำให้เธอร้องไห้ ตอนนี้มันไม่ได้ทำให้เธอหวาดกลัวอีกต่อไป เธอได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ปล่อยให้มันเป็นแค่บทเรียนในชีวิต ที่ทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง และไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ถึงกระนั้น บางครั้งเธอก็ยังรู้สึกถึงความเหงา ในยามค่ำคืนที่เธอนั่งอยู่คนเดียว แม้จะมีลูกน้อยนอนหลับอยู่ข้างๆ แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอต้องการอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แค่ความรักจากคนอื่น แต่ความรักจากตัวเอง เธอจะต้องเติมเต็มตัวเองให้เต็ม ก่อนที่จะสามารถให้ความรักกับใครได้อย่างเต็มที่ วันหนึ่ง เมื่อเธอได้ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ เธอพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะผ่านอะไรมากมายเหมือนกับเธอ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้เธอ และยื่นมือมาเชื้อเชิญให้พูดคุย การพูดคุยที่ง่ายๆ แค่การแลกเปลี่ยนคำถามและคำตอบ ทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ มีผู้หญิงคนอื่นๆที่เข้าใจเธอ และในโลกที่เรากำลังเดินอยู่ เราไม่ได้ต้องเผชิญกับความยากลำบากเพียงลำพัง การพบกันในวันนั้น ทำให้เธอรู้ว่าเธอสามารถสร้างความสัมพันธ์ใหม่ได้ แม้ว่าความเจ็บปวดในอดีตยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่เธอก็สามารถเดินไปข้างหน้า พร้อมกับการให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง การเรียนรู้ที่จะเชื่อใจคนใหม่ การเรียนรู้ที่จะรักและถูกรัก เธอเริ่มกลับมาเชื่อในความรัก ไม่ใช่ความรักที่หวังผล แต่เป็นความรักที่ทำให้ทั้งสองคนเติบโต ความรักที่ไม่มีการทิ้งกัน และไม่มีการทำร้าย แค่การเดินไปข้างหน้าอย่างมีความหมาย และในทุกๆวัน เธอก็รู้ว่า สิ่งที่เธอสร้างขึ้นมา คืออนาคตที่สดใสสำหรับเธอและลูก เธอจะไม่มีวันกลับไปที่จุดเดิม จะไม่มีวันปล่อยให้ความเจ็บปวดเก่าฉุดรั้งเธอ เธอจะเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง และยังคงรักตัวเองในทุกๆวัน เธอจะเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง และยังคงรักตัวเองในทุกๆวัน ทุกๆเช้าที่เธอตื่นขึ้นมา เธอจะเห็นลูกของเธอนอนหลับอยู่ข้างๆ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงบ และเสียงหายใจของเขากลายเป็นเสียงดนตรีที่เธอรักที่สุด เธอรู้ดีว่าเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมี เขาคือกำลังใจของเธอในการเดินต่อไปข้างหน้า เขาคือเหตุผลที่ทำให้เธอยืนหยัดอยู่ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ในบางครั้ง ความคิดถึงก็กลับมาหาเธอ คิดถึงอดีตที่เคยมีความสุขกับเขา คิดถึงวันที่เธอเคยเชื่อใจในคนที่เคยรัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอก็เข้าใจว่าอะไรที่เกิดขึ้นในอดีต มันมีเหตุผลที่ทำให้เธอเติบโต เธอไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่เธอสามารถสร้างอนาคตใหม่ได้ด้วยตัวเอง ทุกๆ ครั้งที่เธอเดินทางไปข้างหน้า เธอเริ่มเห็นโลกในมุมมองใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอนาคตให้ลูก การดูแลตัวเองให้ดีที่สุด หรือแม้กระทั่งการพบเจอคนใหม่ ที่อาจจะมอบความรักที่แท้จริงให้เธอ แต่เธอไม่ได้เร่งรีบในการหาคนใหม่ เพราะเธอรู้ดีว่าการรักตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เธอได้เรียนรู้จากการเจ็บปวดในอดีต ว่าเธอไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่น ไม่ต้องให้ใครมาเติมเต็มชีวิตของเธอ สิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดคือการรู้จักและรักตัวเอง เพราะเมื่อเธอรักตัวเองได้อย่างแท้จริง เธอจะสามารถรักคนอื่นได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขหรือความหวังที่ผิดหวัง ในวันที่เธอมองไปที่ลูก เธอเห็นเขากำลังก้าวไปข้างหน้า เริ่มที่จะพูดคำแรก และวิ่งเล่นในสนามหญ้ากับเพื่อนๆ เธอรู้ว่าความสุขที่เธอให้เขาไป จะเป็นสิ่งที่เขาจะจำไว้ตลอดชีวิต เขาจะเติบโตเป็นคนที่รู้จักรักตัวเอง และรู้จักเผชิญกับโลกใบนี้ด้วยความมั่นใจ บางครั้งเธออาจจะยังรู้สึกถึงรอยแผลในใจ แต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่ต้องให้รอยแผลนั้นมาบั่นทอนชีวิตเธออีก เพราะรอยแผลนั้นทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ทำให้เธอได้เรียนรู้และเข้าใจว่า ชีวิตไม่ใช่แค่การหลีกหนีความเจ็บปวด แต่มันคือการเดินหน้าต่อไป แม้ว่าจะมีอุปสรรคหรือความล้มเหลวเข้ามา แต่ทุกๆการพยายามทำให้เธอรู้ว่าเธอทำได้ เธอเดินทางไปข้างหน้าโดยไม่หวั่นไหว แม้จะมีเสียงคำวิจารณ์จากบางคน หรือความสงสัยจากคนรอบข้าง เธอรู้ว่าเธอทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองและลูกแล้ว และเมื่อมองย้อนกลับไป เธอเห็นว่าเธอได้เติบโตขึ้นจริงๆ จากผู้หญิงที่เคยอ่อนแอ ตอนนี้กลายเป็นผู้หญิงที่สามารถก้าวผ่านทุกๆอุปสรรคไปได้ เธอไม่เคยคิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ จากวันที่เธอรู้สึกเหมือนจะพังทลาย วันนี้เธอมีความสุข แม้จะไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยหวัง แต่เธอมีสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ลูกที่รักของเธอ และความรักที่เธอให้กับตัวเอง เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่เข้ามา เธอจะไม่ยอมให้ความเจ็บปวดในอดีตมาฉุดรั้งเธอ เธอจะเดินไปข้างหน้า ไม่มองย้อนกลับไป และในทุกๆก้าวที่เธอเดิน เธอจะรู้ว่าเธอทำได้ และจะไม่หยุดเพียงแค่วันนี้ เธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกทิ้ง แต่เธอคือผู้หญิงที่สามารถสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง และเธอจะทำให้ลูกของเธอรู้ว่า ความรักและความเข้มแข็งมีอยู่ในตัวเขา ไม่ว่าจะเจออะไรในอนาคต เขาจะมีแม่ที่รักเขามากที่สุด และพร้อมที่จะสู้เพื่อเขาเสมอ เพราะในที่สุด เธอได้เรียนรู้แล้วว่า การรักตัวเองคือกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่ดีที่สุดและในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเคยผ่านมาถึงจุดที่ทำให้เธอเข้าใจชีวิตมากขึ้น ตอนนี้เธอไม่ต้องการสิ่งอื่นใดนอกจากความสุขที่เรียบง่าย ความสุขที่มาจากการได้เห็นลูกเติบโตในวันที่สดใส ได้ยินเสียงหัวเราะของเขาในทุกๆวัน และได้รู้ว่าเธอได้ทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุด ทุกๆย่างก้าวของเธอตอนนี้เต็มไปด้วยความหวังใหม่ เธอไม่ต้องการการยอมรับจากใคร ไม่ต้องการคำพูดที่หอมหวาน เธอแค่ต้องการรู้ว่าทุกการเดินทางที่ผ่านมาทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและพร้อมที่จะเผชิญโลกด้วยตัวเอง บางครั้งเธอมองดูท้องฟ้ากว้างและนึกถึงอดีต แต่ไม่เคยรู้สึกเสียใจหรือท้อแท้ เธอรู้ว่าแม้จะมีวันที่มืดมน แต่อาทิตย์ก็จะขึ้นใหม่ในทุกๆเช้า เหมือนชีวิตของเธอที่ได้รับการเติมเต็มด้วยความรักที่แท้จริง จากตัวเธอเองและลูกน้อยที่เธอรักที่สุด วันหนึ่งลูกของเธอถามเธอว่า แม่ทำไมแม่ไม่เคยร้องไห้เหมือนเมื่อก่อน เธอยิ้มให้กับคำถามนั้น ตอบเขาด้วยเสียงที่มั่นคงและอ่อนโยน บางครั้งการที่เรายิ้มและก้าวไปข้างหน้า มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวหรือลังเลอีกต่อไป ท้องฟ้ายามเย็นค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อน แสงอาทิตย์กำลังลาลับไป เธอนั่งลงข้างลูกในสวนหลังบ้าน มองเขาวิ่งเล่นในสนามหญ้า ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เธอรู้ว่าแม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคใหม่ๆ เธอก็พร้อมที่จะทำให้ดีที่สุด เพราะเธอได้เรียนรู้แล้วว่า การที่เธอยืนหยัดและเดินไปข้างหน้า คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอสามารถมอบให้ตัวเองและลูก และเมื่อเธอหันไปมองอนาคต เธอไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้เห็นลูกเติบโต ในโลกที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง และเธอรู้ว่าเธอจะทำให้ทุกวันที่เธอมี เต็มไปด้วยความสุขและความพอใจ เพราะเธอเข้าใจแล้วว่า การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการหาคำตอบ แต่มันเกี่ยวกับการหาความสงบภายใน และยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต และที่สุดแล้ว เธอได้พบว่า ชีวิตที่ดีที่สุดคือการรักตัวเอง และรักสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ เพราะมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เรื่องราวของเธอจบลงที่นี่ แต่การเดินทาง ยังคงดำเนินต่อไป และเธอจะเดินไปข้างหน้า โดยไม่หยุดยั้ง ด้วยหัวใจที่มั่นคง พร้อมกับลูกน้อยที่เธอรัก และพร้อมที่จะเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิต จบ